สวัสดีครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ในนามของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือรวมถึงบารมีของล้นเกล้าทั้งสองรัชกาล อำนวยพรให้ทุกๆท่าน มีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นมงคลที่ขอให้ประสบความสำเร็จ และขออวยพรให้ทั้งคณาจารย์ศิษย์เก่า เจ้าหน้าที่ รวมถึงบุคลากรทุกๆท่านนะครับ มีความสุขความเจริญ มีพลังบวกในการสร้างสรรค์ขับเคลื่อนองค์กรและก็ตัวเองไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน ขอให้มีความสุขทุกๆท่านในเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ สวัสดีครับ